คือมันเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยไปกางเต็นท์กันด้วยพี่ตั้น แล้วก็ลักษณะแบบนี้เนี่ยคือเห็นเขาบอกว่ามีการออกมาออกกำลังกายสูดอากาศในตอนเช้า แล้วปรากฏว่ามีช้างป่าเนี่ยเข้ามา แล้วก็เข้ามาทำร้ายนักท่องเที่ยวรายนี้ถึงแก่ชีวิตเลยนะคะ
นั่นน่ะสิมันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้เรียกว่าคนที่ทำให้จุดเนี้ยเป็นจุดที่กางเต็นท์นอนกันเนี่ย
อืม อา
ใครเป็นคนทำอ่ะ
อา
นั่นแหละครับต้องกลับไปดูว่า เป็นหน่วยของราชการหรือเอกชนเป็นคนทำให้คนมันทำเต็นท์แสดงว่าคุณจัดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปนอนโดยไม่มีความปลอดภัยไง
ค่ะ อืม
เนี่ยตรงนี้ครับถ้าเรามองแต่ถามว่าเหตุที่นักท่องเที่ยวเสียชีวิต มันเป็นความผิดทางกฎหมายไหมตัวความผิดเองมันเกิดจากสัตว์ไง
อืม
ความตายเกิดจากสัตว์เนี่ยมันก็ค่อนข้าง จะหาผู้กระทำผิดยาก ที่จะมารับผิดแต่ว่าความรับผิดทางแพ่งในเรื่องละเมิดอาจจะมี
อืม <clears throat> อืม
นะครับก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงไปว่าตรงนั้นเนี่ยเขาอนุญาตให้คุณมากางเต็นท์นอนไหม
อืม
ถ้ามี ใครคนอนุญาตแล้วผู้ที่ดำเนินการขอรับอนุญาตคือใคร
ในอุทยาน แน่นอนแหละ มันมีสัตว์ป่า
ครับ
เขาจะต้องมีการประกาศแจ้งเตือน ต้องมีการประชาสัมพันธ์ หรือมีการปักป้ายเตือนเพื่อเตือนนักท่องเที่ยวด้วย
ครับ
อันนี้ก็คือต้องไปดูข้อเท็จจริงอีกทีหนึ่งถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วลักษณะแบบนี้เนี่ย อย่างพื้นที่อุทยานแห่งชาติแบบเนี้ยค่ะ มันต้องมีเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องดูแลตลอดไม่ใช่เหรอคะพี่ตั้น
คือเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ผมเชื่อว่ากับอุทยานแห่งชาติป่าเขาเนี่ยมันใหญ่โตมโหฬารอยู่แล้วและเจ้าที่มีกี่คนมันจะคงจะไม่ใช่เป็นรปภ.มานั่งเฝ้าคือพออนุญาตเนี่ย
อืม ค่ะ อา <clears throat>
ธรรมชาติของมนุษย์นะ
ค่ะ
ก็จะคิดว่าตรงนั้นน่าจะปลอดภัยแล้ว
อืม
หมายถึงว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยมองว่าเฮ้ยอนุญาตให้
มันก็ต้องเป็นแบบนั้น
ก็ใช่ไงคิดก็ปลอดภัยไงแต่ถ้าเกิดว่าไม่อนุญาตก็แสดงว่าไม่ปลอดภัย
เออ ค่ะ อืม
นั่นแหละครับเพราะนั้นการที่อนุญาตก็ถือว่าปลอดภัยถ้าเกิดเจ้าที่ ไม่ดูแลเนี่ยอาจจะต้องมารับผิดในเรื่องของเป็นหน่วยงานจะต้องรับผิดนะครับทางละเมิดนะ
ตัวเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติงาน ณ ขณะนั้น ณ เวลานั้นต้องรับผิดชอบด้วยไหมคะ?
ก็ต้องดูว่าหน่วยงานเนี่ยได้จัดเจ้าที่เนี่ย มีหน้าที่อะไร
อืม
ต้องดูว่าหน่วยงานเนี่ยเช่น จัดนายกมา
อืม
มีหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวบริเวณนั้น
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าช่วงเวลาเกิดเหตุนายกไปนั่งดื่มสุราอยู่อย่างเงี้ยนายกถือว่าคุณละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทำให้เหตุมันเกิดนายกต้องรับผิดชอบเป็นส่วนตัว
อืม ค่ะ อืม
ด้วยนะครับอันเนี้ย
อย่างนี้เอาพวกเรื่องของความรับผิดของเจ้าหน้าที่ เกี่ยวกับเรื่องของละเมิดเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อืม
ก็ความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่เข้ามาเกี่ยวข้องแต่ถามว่าความตายเกิดจากเจ้าที่ไหมไม่ใช่แต่เจ้าที่ต้องมารับผิดชอบเพราะคุณมีหน้าที่ในการป้องกัน
อื ม
ความปลอดภัยให้กับประชาชนแต่คุณไม่ทำ
<clears throat>
คุณละเลยต่อหน้าที่ไง
แบบนี้หน่วยงานต้องรับผิดร่วมด้วยไหมคะ
ก็รับผิดร่วมด้วยครับ
อ
ถ้าเกิดืว่าเป็นหน้าที่แล้วถ้าเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่มันก็เป็นหน้าที่ของหน่วยด้วย
ม
โดยอัตโนมัติอยู่แล้วครับ
อืมทีนี้อย่างกรณีเนี้ยพอมีผู้เสียหายคือมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นผู้เสียชีวิตมีภรรยามาด้วย
ครับ
ภรรยาใช้สิทธิ์เรียกร้องอะไรกับใครได้ที่ไหนบ้าง
ก็เบื้องต้นเลยก็ต้องตรวจสอบก่อนว่า หน่วยงานนี้มีหน้าที่ในการปกป้องนักท่องเที่ยวแค่ไหนไปหาข้อมูลของหน่วยแล้วก็ไปดู
อืม
คำสั่ง ของหน่วยนะครับว่ากำหนดให้ใครเป็นหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยเพราะเชื่อว่า ถ้าหน่วยเนี่ยอนุญาตให้นักท่องเที่ยวกางเต็นท์ได้แสดงว่าได้พิจารณาแล้วว่ามันปลอดภัยแต่จริงๆแล้วมันคือไม่ปลอดภัย
ค่ะ อืม เจ้าหน้าที่คำว่าเจ้าหน้าที่ตามพระราชบัญญัติเนี้ยพี่ตั้น รวมไปถึงใครบ้างคะ
โอ้ครอบคลุมเยอะ
อืม
คือกระทั่งลูกจ้างชั่วคราวของรัฐ พูดง่ายว่าแม่บ้านที่ทำความสะอาดให้กับหน่วยงานรัฐก็ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ได้ เพราะนั้นมันครอบคลุมมากครับมันไม่ใช่ว่าเป็นเจ้าพนักงานตามที่เราตามวิอาญาไม่ใช่เลยครอบคลุมหลายส่วนครับหรือคนที่เจ้าที่เนี่ยมอบหมายให้ไปกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง
อืม อืม
มอบหมายให้ไปทำแล้วการกระทำนั้นเนี่ยไปละเมิดคนอื่นหน่วยงานต้องรับผิดชอบด้วยเลย
อ
เข้าความหมายของคำว่าเจ้าหน้าที่
ืม อืมโทษเนี่ยถึงจำคุกไหมคะ
ครับ โทษจะมันจะเป็นความรับผิดทางแพ่งครับ
อ๋อ
ความรับผิดทางแพ่งที่ดึงเอาหน่วยงานเนี่ย
อืม
เหมือนกับเป็นนายจ้างอ่ะเอามา
ค่ะ
ร่วมรับผิดกับลูกจ้างนั่นแหละ
อืม
เกิดละเมิดแล้วเกิดความเสียหายเยอะเจ้าที่ก็ไม่มีปัญญาจ่ายเพราะนั้นหน่วยงานต้องมาจ่ายแทน
อืม